สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ตามสัญญาเนาะครับ สิพามาย่างเบิ่งสวนบักพริกเด้อพี่น้องบัดนี้ อ่าก็เป็นสวนบักพริก ที่มัน อยู่ทุ่งนานะครับ
ว้าว
บรรยากาศ เดี๋ยวผมก็สิพาย่างเลาะเบิ่งเนาะครับเนาะ สวนนี้ก็สิติดคลองฝายเด้อพี่น้องคลองฝายชลประทานบรรยากาศก็ดีอยู่ครับ ก็ได้ปลูกไว้ตั้งแต่เดือน สิงหาครับ ก็ เป็นหลายเดือนแล้วได้เก็บมานี่ก็สองสองรอบแล้วครับ แต่ว่าก็ ราคาก็บ่ดีปานใด ไปเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง ไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง เอ่อไม้ ไม้ก็บ่คันมีเด้อพี่น้องก็เป็นแบบว่าสดๆเลยนะครับ
ว้าว
ถ้างบ ประมาณมีก็ผมจั่งสิ ซื้อไมค์แบบไวเลสนะครับมันจั่งสิคุณภาพเสียงจั่งสิดีกว่านี้ มื้อนี้ก็ค่อนข้างจะมีลมเด้อพี่น้องเด้อ เพราะเป็นเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเนาะครับเนาะ ครับทุ่งนาก็เกี่ยวข้าวแล้วเบิดแล้วพี่น้อง เกี่ยวข้าวแล้วเบิดแล้ว เป็นสวนพริกครับเบิ่งมุมกว้าง โอ้ยสู้ลมได้บ่เนาะ พี่น้อง เดี๋ยวก็ จักหน่อยก็สิพอได้เก็บอีกแล้ว บักพริกมันสิเป็นอัมพวาพัดเด้อพี่น้องมันอยากหน่วยใหญ่แหน่จักหน่อย แต่ว่าก็ ก็สิบ่ดก ปานใดนะครับเพราะว่า มันคนละพันธุ์เนาะถ้าพันธุ์ ที่ผมเคยปลูกก็สิเป็น เรดซิ่งนะครับ เรดซิ่งสองเรดซิ่งหนึ่ง ครับก็สิสูงจนเทินเลยพี่น้อง นี่นี่คือระดับ สายตา บ่าวเก่งเด้อพี่น้องนี่ แนมเบิ่งนี่คือคือต้นบักพริกนะครับสูงกว่าผมเลยครับเดี๋ยวนี้ <laughs> สูงแฮง ครับ ลมก็แฮงพี่น้อง ปัญหาที่พบในแปลงนี่ครับ ปัญหาหลักๆนี่ก็มีนี่ครับ เหี่ยวเขียวตายพี่น้อง
Oh no!
ใส่ยาหยังก็บ่เซานี่ ก็สิได้เก็บไปกินเองแหละครับนี่ เพราะแม่ค้าเขาบ่เอานะหน่วยเหี่ยวมัน มีอย่างเดียวก็คือ เปลี่ยนแนวปลูกพี่น้องเขาว่าดิ เขาว่าให้เปลี่ยนแนวปลูกปีหน้า ก็ปลูกบักเขือปลูกอิหยังไปนะพี่น้อง แต่ว่า ให้เปลี่ยนแนวปลูกแล้วก็เตรียมดินดีๆพี่น้อง ไถตาก ดินไว้แล้วก็ปูนขาวมาโรยนะเพิ่นที่เพิ่นแนะนำมานะครับ ปูนขาวมาโรยแล้วก็ปั้นตากดินไว้นะพี่น้อง ตากดินไว้ดูๆ ให้เชื้อราเชื้อแบคทีเรียพวกมันมันมันตายไปนะพี่น้อง แล้วก็ปรุงดินใหม่เพิ่นว่าปรุงดินใหม่เพราะว่าดิน ดินค่อนข้างที่จะแข็งนะครับเพราะว่ามันเป็นดิน ที่บ่าวเก่งเฮ็ดนี่มันเป็นดินสาเด้พี่น้อง เพิ่นขุดสาขึ้นมานะครับ พอเฒ่าเพิ่นขุดสาขึ้นมาแล้วเพิ่นมาถม เฮ็ดเป็นคูพริกนะพี่น้อง ตัวนี้คือผ่านการปลูกพริกมาแล้วนี่ ประมาณหลายเทื่อเลยพี่น้องนี่ จนจังสิได้ประมาณนี้นะครับนี่ ตะกี้นี่แข็งแห้งเด้ขี้ดินแข็งแห้ง ครับก็สิเปิดพื้นแนวนะครับเพราะว่า อันหดจังได้ก็บ่เปียกพี่น้อง เพราะผมบ่ได้ใส่ระบบน้ำหยดนะครับ ก็คือ ถ้าเราเปิดแนวนี้แล้วใส่ปุ๋ยใส่หยังก็มันก็สิสะดวกกว่ากันหดน้ำมันก็สิเปียกเร็วนะพี่น้อง สิเปียกเร็วกว่าเรา ตะกี้มันสิมีแต่หูนี่เห็นบ่ครับหูแพยางเนาะ เดี๋ยวนี้ตัดออกเบิดแล้วนะครับ พี่หมกพริกสวยๆกันเลยครับ นี่หน่วยซ้ำนี่เพิ่นก็เก็บแล้วเด้อครับเนี่ย นี่หน่วยเฮิมเนาะ อันนี้แม่ค้าเอาเลยครับนี่แม่ค้าบอกเอามาเลย ว่าบางคนเพิ่นส่งไกลนะครับพี่น้อง ส่งต่างจังหวัดก็มี ก็อยากสนับสนุนพี่น้องนะครับคนอีสานคนไทยเฮานี่แหละ อยากให้อุดหนุน บักพริกไทยนำกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นละว่าบักพริก มาแต่ทางอื่นหลายเพิ่นว่าเนาะจักผมก็บ่ฮู้คือกันล่ะข่าวเข้ามาแนวนั้นเนาะ ก็บ่อยากให้ไป อุดหนุนเพิ่นปานใดเนาะครับอยู่นี่ก็ เป็นแบบว่าจังใดล่ะครับซ้ำซอยชุมชนไปนำนะครับถ้าพี่น้องอุดหนุนเกษตรกรไทยนำกัน ในชุมชนนั้นก็สิ มีรายได้นะครับพี่น้อง พอทุกคนมีรายได้แล้วนี่ ปัญหามันสิบ่เกิดนะครับผมมันสิ มันสิบ่เกิดปัญหาแก่ชุมชนนะครับผม ต่างคนก็ต่างมีรายได้มันก็มีความสุข happy ending กัน ทุกคนเนาะครับเนาะ ถ้าราคาบ่ดีนี่ก็ ห่วย เจ้าของเจ้าของสวน <laughs> อยากหน้าบูดแหน่จักหน่อย <laughs> เออ คันบ่จ้างเพิ่นมาเก็บให้ก็ จักสิจั่งใดผู้เก็บผู้เดียวมันสิแล้ว เก็บเทื่อละร้อยโลสองร้อยโลเนาะ สวนนี้ก็ถือว่าเป็นสวน สวนขนาดน้อยเด้พี่น้องขนาดเล็ก ผมเอ่อถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมสิไป ขออนุญาตเพิ่นถ่ายแปลงสวนที่เพิ่นใหญ่ๆนะพี่น้อง เฮ็ด ห้าไร่หกไร่จั่งซี้นะพี่น้อง ก็สิติดสาเด้อครับ สาบ่าวเก่งเพิ่น พ่อเฒ่าเพิ่นขุดไว้แต่โดนนะครับ นี่ก็เป็นไผ่ซางมนที่ผมปลูกไว้นะครับ สั่งมาจากอุตรดิตถ์พุ่นเด้เนี่ย
Wow.
โดยตรงจากอุตรดิตถ์พันธุ์แท้พุ่นเด้ครับเนี่ยไผ่ซางมน พุ่นกอหนึ่งไกลๆพุ่นครับ พุดหน้าเถียงน่ะก็สิเป็นไผ่กิมซุ่งพี่น้องก็พยายามปลูกไว้ครับ เพราะว่าบ่าวเก่ง กลับมาอยู่บ้านนี่เข้าปีที่สี่แล้วเด้พี่น้อง ใน สามสี่ปีที่ผ่านมานี่ก็ เจอปัญหาอุปสรรคหลายๆอย่างครับพี่น้อง ก็บ่อยากให้ท้อนะครับ ผู้ใดที่มีชีวิตคือผมเนาะคือแบบว่าออกงานประจำมาแล้วมาเฮ็ดอาชีพเจ้าของนี่ก็ อย่าฟ้าวท้อเด้อพี่น้องเด้อ ก็ให้คิดซะว่ามันเป็นบทเรียนเราล่ะพี่น้อง ถ้าบ่ลองก็บ่รู้ บ่าวเก่งก็ออกมาก็มาลองเบิ่งซะก่อนอืม ต้นบักนาวก็มี พาพี่พาน้องมาชมสวนเนาะ อันนี้ก็ <laughs> หญ้า หญ้าเด้อบ่แม่นอ้อยเด้อ หญ้าเนเปียต้นสูง ว่าสิปลูกไว้เฮ็ดพันธุ์บัดนี้ งัวพอบ่มีราคาพี่น้องเอ้ย ซื้อมาตัวละ สามสี่หมื่น เขามาซื้อตัวบ่ฮอดหมื่น <laughs> โอ้ยแต่ว่าเกษตรกรไทยช่วงนี้ ย่ำแย่แฮงพี่น้องเอ้ย อืมทั้งพุ่นเป็นจั่งใดแหน่ทั้งบ้านพี่บ้านน้องเป็นจั่งใดแหน่ราคาดีบ่กับ คอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อครับ <laughs> อันแถวนี้เขาเขาบ่อัดเฟียงกันเด้อพี่น้องก็ อันขายถิ่มเบิดแล้วเด้งัว <laughs> เออเหลืออยู่บ่กี่ตัวดอกพอได้เอาฝุ่นเอาหยังมันมาเฮ็ดเห็ดเนาะครับเนาะ ครับนี่แหละครับบ่าวเก่งก็ปลูกไว้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกสวนหนึ่งครับพี่น้องอยู่ตัวนั้นมันสิอยู่ทางเทิงเนาะอยู่ติดทางใหญ่ ก็เฮ็ดไว้สองสวนครับก็เพื่อว่า ถ้าราคาช่วงนี้บ่ดีอาจสิไปไปดีช่วงปีใหม่จังซี้นะพี่น้องก็เซฟไว้นะครับ ก็ถ้าราคาบ่ดีกำไรมันก็คือว่าน่ะพี่น้องได้ตามส่วนมันนั่นล่ะ กำไรก็สิบ่ดีปานใด ก็ รอจังหวะเอาพี่น้อง เพิ่นว่าปลูกพริกนี่อย่าหลาบเด้อคันบ่เป็นราคาก็อย่าหลาบ มันสิมีช่วงใดช่วงหนึ่งของปีนั่นแหละที่มันมีอยู่ ปีนี้ก็สิไคแหน่ก็หน้าหน้าหน้าฝนเนาะพี่น้อง มันปลูกยากหน้าฝน ผู้ใดก็บ่มีบักพริกบ่ค่อยมีเฮ็ดบ่ได้กัน ปลูกพริกได้หน้าฝนนี่โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง
Wow.
พี่น้องก็สิฮู้ตัวครับเชื้อรามันหลายแฮงครับโรคเชื้อรานี่ นี่ครับ บ่าวเก่งก็สิ ตัดหญ้า ให้มันโล่งนะครับเพิ่นมา นี่ครับไตเหี่ยวเขียวนะครับพี่น้อง ไตยืนต้นนะตัวนี้ก็แห้งคาต้นเลยเพราะว่า เคยลกออกมาแล้วบัดนี้คล้ายๆกับว่าเชื้อเพิ่นสิฟุ้งนะพี่น้อง สิลามง่าย ก็เลยเอาไว้จั่งซี้เลยเด็ดนี่ไปตำบักหุ่ง แบบดีเลยพี่น้อง บ่ต้องตากยาก กรอบดีปานหยัง เอาผมสิพาไปเบิ่งอีกสวนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อไปกันเลย let's go ครับก็สิพาวาบมาอีกสวนหนึ่งเด้อพี่น้อง สวนนี้ก็ประมาณ สองไร่พี่น้อง ก็ปลูกไว้ก็สำรองเพื่อว่า ช่วงปีใหม่เนาะครับเนาะมันสิ อาจจะมีราคาเนาะพี่น้องเนาะ ที่แรกก็ เพื่อไว้ ทั้งสองกรณีแหละพี่น้องเพราะว่าหากรนี่ก็ ว่าเดือนตุลาพฤศจิกามันสิมีราคาเนาะบัดที่นี้มัน ก็พลาดแล้วพี่น้อง ก็มีสวนนี่สำรองไว้มันก็ไคแน่ ก็สิ ก็สิหวังช่วงปีใหม่เท่านั้นตัวบัดนี้ ก็หลุดวิดปีใหม่ไปแล้วก็ ก็แล้วโลดแล้วบัดพี่น้อง นี่ก็เป็นช่วงส่วน ข้างล่างสวนนะครับท้ายสวนนะครับพี่น้อง สิมีอยู่สิบสี่แถวเนาะบักพริก พริกเอ่อ นี่ครับนี่ก็จะเป็น ข้างหน้าสวนนะครับเทิงๆครับก็จะเป็นอยู่ข้าง ทางใหญ่เนาะครับเนาะ เอ่อผมก็สิเฮ็ดเป็นเถียงนาไว้นะครับ เพื่อเวลาเรามาเก็บพริกเก็บหยังก็ให้เพิ่น เซาห่มเนาะครับเนาะ ก็ก็สะดวกต่อการขนย้ายนำ ชมกันไปครับพี่น้อง ก็ อ้อมแอ้มก็มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาล่ะครับพี่น้อง เป็นจั่งใดครับพี่น้อง สำหรับ สวนบักพริกของผม ก็ บ่ได้ปลูกหลายดอกครับพี่น้องก็มีประมาณนี้ล่ะ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าจั่งใดเดี๋ยว บ่าวเก่งก็สิลงให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้บ่าวเก่งนำเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อน ให้เบิ่งวิว วิวทุ่งนาพี่น้องบ่มีหยังเด้ <laughs> ทุ่งนาจังหวัดอุบลเด้นี่ อ่าขอลาไปเท่านี้ก่อนนะครับเนาะสำหรับนี้ก็สวัสดีครับพี่น้อง